ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ผอ.แมนยูยืนยันคุยเรื่องเสริมทัพตลาดปีใหม่ทุกสัปดาห์แต่ว่าจะเน้นแข้งที่มีใจและทุ่มเทเพื่อทีมเท่านั้นล่าสุดเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการกีฬาของปีศาจแดงตัวของวิลค็อกบอกว่าตอนนี้ภายใต้ทีมบริหารของแมนยูได้มีการพูดคุยเรื่องการเสริมทัพของทีมในช่วงตลาดปีใหม่ที่จะถึงนี้ทุกสัปดาห์นะครับและพวกเขาต้องการนักเตะแบบมีใจย้ายมาร่วมทีมและพร้อมจะทุ่มเทยอมตายเพื่อทีมมากกว่าแค่กลุ่มนักเตะที่เป็นสตาร์ดังค่าตัวแพงหลังจากที่ในฤดูกาลนี้แมนยูตั้งเป้ากลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปรายการใดรายการหนึ่งฤดูกาลหน้าให้ได้นะครับหรือว่าติดหนึ่งในหกอันดับแรกของตารางคะแนนทำให้ในเวลานี้บอร์ดบริหารของสโมสรรวมไปถึงรูเบนอโมริมกุนซือของทีมต้องพบกับความกดดันอย่างหนักและในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูก็ได้ทำการล้างบางนักเตะที่มีปัญหาออกจากทีมนะครับรวมไปถึงนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบนอโมริมออกไปหลายแข้งนะครับและได้ทำการเสริมสี่แข้งใหม่เข้ามาสู่ทีมซึ่งตอนนี้รูเบนอโมริมเริ่มทำผลงานดีขึ้นนะครับหลังจากพาแมนยูหลังอันดับที่แปดของตารางและมีคะแนนตามหลังรองจากฝูงแบบแมนซิตี้อยู่เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวและล่าสุดทางด้านเจสันวิลคอฟบอกว่าการเสริมนักเตะใหม่ในตลาดรอบต่อไปเดือนมกราคมการเซ็นสัญญานักเตะที่มีใจเล่นให้สโมสรจะเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดเพราะถ้าย้อนดูแมนยูในชุดที่ประสบความสำเร็จในทีมปีศาจแดงล้วนแต่มีนักเตะที่ทำตามหน้าที่และยอมตายเพื่อสโมสรอยู่ในทีมทั้งนั้นสำหรับประเด็นนี้ส่วนตัวแอดมินเห็นด้วยกับเจสันวิลค็อกนะครับเพราะที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงของเราเซ็นสัญญากับนักเตะค่าตัวแพงเข้ามาหลายคนแล้วนะครับสุดท้ายก็ไม่ค่อย work น่าจะต้องหันกลับมาเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีใจอยากย้ายมาร่วมทีมมากกว่าแล้วนะครับในตอนนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่กับเจสันวิลคอฟที่จะไม่สนใจนักเตะที่เป็นสตาร์ดังมากนักแล้วจะมุ่งเน้นเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีใจมาร่วมทีมเท่านั้นลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับข้อเสนอไม่อาจปฏิเสธแมนยูทุ่มสุดตัวเสนอหกสิบล้านปอนด์พร้อมให้ยืมอูกาเต้เพื่อคว้าแอนเดอร์สันตลาดมกราคมสงสัยดูแล้วอยากได้จริงๆนะครับสำหรับแอนเดอร์สันล่าสุดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าทีมปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมเตรียมทุ่มสุดตัวนะครับเพื่อคว้าตัวเอเลียตแอนเดอร์สันกองกลางของทีมเจ้าป่ามาร่วมทีมทันทีในช่วงตลาดนักเตะฤดูหนาวนี้สำหรับในเวลานี้เอเลียตเอเดอร์สันกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมอย่างมากนะครับหลังจากสาริกาดงตัดสินใจปล่อยตัวนักเตะขายให้ฟอเรสต์ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อรักษาสมดุลในบัญชีไม่ให้ละเมิดกฎการเงินในช่วงซัมเมอร์ปี สอง พันยี่สิบสี่ นะครับแต่หลังจากนั้นเพียงแค่ฤดูกาลเดียวตัวของแอนเดอร์สันสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และต่อมาจนถึงฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าตัวของแอนเดอร์สันกองกลางดาวรุ่งจะยังพัฒนาฝีเท้าได้อย่างโดดเด่นต่อไปนะครับจนสามารถก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในยุคของโทมัสทูเคิลได้แล้วสามนัดและล่าสุดมีรายงานว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงแมนยูจ้องคว้าตัวแอนเดอร์สันไปร่วมทีมในตลาดรอบถัดไปนะครับตามรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่ารูเบนอโมริมนายใหญ่ปีศาจแดงได้วางตัวเอเลียตแอนเดอร์สันเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมในเดือนมกราคมนี้แล้วโดยกุนซือชาวโปรตุเกสมองว่าแอนเดอร์สันจะเป็นผู้เล่นที่สามารถยกระดับแดนกลางของทีมได้นะครับในการเชื่อมเกมรับและเกมรุกในสไตล์ box to box อย่างไรก็ตามทีมเจ้าป่าต้นสังกัดของนักเตะยังคงลังเลนะครับที่จะปล่อยตัวกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีของพวกเขาออกจากทีมเพราะเนื่องจากแอนเดอร์สันถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างมากนะครับโดยมีรายงานว่าทีมเจ้าป่าตั้งค่าตัวกันถ้าทีมที่สนใจเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์แต่ล่าสุดทางด้านสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าแมนยูหวังใช้แผนเด็ดโดยการยื่นข้อเสนอแลกจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์รวมถึงพร้อมส่งมานูเอลอูกาเต้ให้กับฟอเรสต์ยืมตัวไปใช้งานได้แบบฟรีๆด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นข้อเสนอที่เพียงพอในการโน้มน้าวให้เจ้าป่าเปิดการเจรจาเพื่อปล่อยตัวกองกลางของพวกเขาให้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูในตลาดนักเตะฤดูหนาวที่จะเปิดทำการในช่วงปีใหม่นี้นอกจากนี้การขายแอนเดอร์สันในช่วงปีใหม่ก็จะทำให้ฟอเรสต์ไม่เสี่ยงด้วยเพราะหากฤดูกาลนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องตกชั้นจะทำให้แอนเดอร์สันอาจเหลือค่าตัวเพียง สี่สิบ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับถ้าหากนอตติงแฮมฟอเรสต์ยอมปล่อยตัวแอนเดอร์สันแต่ติดตรงที่ว่ามานูเอลอูกาเต้เราก็ซื้อมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรข้อเสนอนี้เหมาะสมหรือไม่ที่แมนยูจะยื่นเงิน หกสิบ ล้านปอนด์พร้อมกับให้ยืมอูกาเต้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเข็ดแล้วจ้าแมนยูส่ายหน้าไม่คิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาบักฟรีดอมล่าสุดมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงจะปล่อยเจดอนซานโชเดอะฟรีดอมให้เป็นฟรีเอเย่นสมใจหลังจากจบฤดูกาลนี้แม้ว่าทีมจะมีออปชั่นที่สามารถขยายสัญญากับซานโชได้อีก สิบสอง เดือนโดยบักฟรีดอมย้ายจากเสือเหลืองดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัวมหาศาลสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์และรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในกรณีที่แมนยูได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนื่องจากแมนยูไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปสำหรับซานโชถือว่าเป็นดีลความหวังในยุคของโอเล่กุนนาโซชาเมื่อปี สอง พันยี่สิบเอ็ด แต่หลังจากที่ตัวของซานโชย้ายมาร่วมทีมแมนยูดูเหมือนว่าตัวของซานโชลืมฟอร์มที่ดอร์ทมุนด์มานะครับไม่สามารถแจ้งเกิดกับแมนยูได้แถมนักเตะยังมีปัญหาขัดแย้งกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือจนต้องถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับเชลซีนะครับแต่ก็ไม่ถูกซื้อขาดและในตอนนี้ตัวของฟรีดอมก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับแอสตันวิลล่าตลอดทั้งฤดูกาลถึงแม้ว่าตัวของซานโชจะไม่ได้มีปัญหากับรูเบนอโมริมกุนซือคนใหม่ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วสไตล์การเล่นของซานโชก็อาจจะเหมาะกับแผนของอโมริมนะครับในบทบาทหมายเลขสิบแต่ดูเหมือนว่าทางด้านพี่ริมยืนยันว่าไม่มีแผนนะครับที่จะดึงฟรีดอมกลับมาสร้างปัญหาในทีมโดยรายงานล่าสุดจากเบนจาคอบนักข่าวชาวผู้ดีระบุว่าแมนยูจะยอมตัดขาดซานโชอย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ให้นักเตะต่อไปอีกปีโดยไม่มีประโยชน์ซึ่งปกติแล้วสโมสรจะเลือกใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพื่อรักษามูลค่าของนักเตะนะครับแต่ดูเหมือนว่าในกรณีนี้แมนยูมองว่าซานโชไม่มีอนาคตในทีมอีกแล้วสำหรับในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่าแต่ดูเหมือนว่าตัวของซานโชยังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเลยแม้แต่เกมเดียวโดยได้โอกาสลงไปเพียงแค่ หกสิบเก้า นาทีเท่านั้นจากตัวสำรองสามนัดกับแอสตันวิลล่า ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเชลซีเปิดศึกนอกสนามแย่งคว้าตัวโลเก้ร่วมทีม ห้าสิบ ล้านยูโรล่าสุดมีรายงานว่าทีมปีศาจแดงวางแผนยื่นข้อเสนอมากกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับเพื่อขอซื้อตัววิกตอร์โลเก้กองหน้าของพาเมลัสในลีกบราซิลนะครับหลังมีข่าวว่าเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งทีมกำลังให้ความสนใจโลเก้เช่นเดียวกันตามรายงานข่าวล่าสุดจากสื่อเมืองกาแฟ หลังมีรายงานว่าแมนยูเป็นหนึ่งในสโมสรที่สนใจโลเก้ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีรายนี้มากที่สุดนะครับโดยมีเชลซีและเวสต์แฮมสองทีมร่วมลีกต่างก็ให้ความสนใจนักเตะชาวบราซิลรายนี้เช่นเดียวกันและมีรายงานว่าแมนยูได้ส่งแมวมองไปติดตามผลงานของโลเก้อย่างใกล้ชิดนะครับถึงขนาดมีข่าวว่าทีมงานซื้อขายของแมนยูกำลังวางแผนเพื่อยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมให้ได้นะครับในเดือนมกราคมโดยรายงานล่าสุดของโกบราซิลสื่อเมืองกาแฟระบุว่าโลเก้เป็นเป้าหมายของแมนยูหากว่าทีมปีศาจแดงปล่อยโจชัวเซิร์กซีออกจากทีมหลังจากกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้ทำไปแล้ว สิบสาม ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบแปด เกมในลีกเมืองกาแฟนับตั้งแต่ที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับพันเมลัสทีมบ้านเกิดด้วยค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านยูโรในตลาดหน้าหนาวปีก่อนซึ่งทำให้ตัวของโลเก้กลายเป็นนักเตะที่เซ็นสัญญามาด้วยค่าตัวแพงที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอเมริกาใต้โดยตัวของโลเก้ติดทีมชาติบราซิลไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับและถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับเบติสในซีซั่นก่อนและก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนกลับมาลงเล่นในลีกบ้านเกิดในฤดูกาลนี้ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ